เฮ้ยเก็บให้กลมปัดดิ
เดี๋ยวปั่นแรงเดี๋ยวมันชนปลา
มาปั่นเลยกลม กินหน้าแบบนี้ กินหน้าแบบนี้
พอปั่นเสร็จยังเหลือเวลาอีกค่อนข้างเยอะ กลมกิตเกมเลยไปกินข้าวในโรงอาหาร และใช้เวลาเล่นในสนามเด็กเล่น เพื่อรอเวลาการแสดงจระเข้ พอถึงเวลาแสดงจระเข้กลมกิตเกมก็รีบไปดู ต่อด้วยดูมายากลและงานแสดงช้าง พอเสร็จจึงนั่งรถกลับบ้านกัน
กันหน่อยครับผม ขอบคุณมากเลยครับ เอาละครับก่อนที่มันจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดลงไป ให้เวลาทำการไหว้ครูกันสักครู่ปัดกันนะครับ นี่กัดไปแล้ว ไป รสชาติเป็นไงบ้างจ้าคุณหมอจ๋าโอ้เยี่ยมกันเลยครับผม มีท่านไหนครับสนใจอยากจะลองลงมาชิมติดต่อได้ไหมครับผม ไม่ลองตัดที่จะ เฮ้ยจะรีบไปไหน บาดที่น้อง ขาดไหมคุณหมอขาดไหมนะ ยังอยู่ขอเสียงปรบมือให้เรากันหน่อยครับผมขอบคุณมากครับ เอาละครับแค่นี้แค่นี้ก็เตรียมถ่ายกันได้เลยครับ วันแล้วก็ลงโต๊ะกันตอนนั้น จระเข้ ไม่หรอก ตัดที่จะ นำศีรษะยัดเข้าไปแวบ บายบาย พอแล้วคุณหมอพอแล้ว
Part of the kingdom's Ministry of Defense.
หยุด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 